วันนี้พามาทำผัดผักกาดขาวใส่หมูค่ะ เจียวพริกกระเทียมให้หอม ใส่หมูหั่นชิ้นลงไปผัดให้หมูสุก ใส่ผักกาดขาวลงไป ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ผัดต่อให้ผักสุก ใส่มะเขือเทศลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาล 2 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากันและมะเขือเทศสุก พร้อมรับประทานค่ะ